วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Awesome Day ดิฉัน พุนสิริวงศ์วิเศษกิจ Territory Account Manager จะมาเป็นผู้บรรยายใน session นี้ เพื่อแนะนำบริการ service ของ AWS ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Network และ Security ค่ะ โดยเนื้อหาใน session นี้จะเหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งาน AWS นะคะ หัวใจหลักของ Networking ใน AWS คือ Amazon Virtual Private Cloud หรือที่เรียกกันว่า VPC ค่ะ VPC จะช่วยให้คุณสามารถสร้าง private space ของคุณบน AWS Cloud โดยคุณสามารถใช้ VPC ในการแยก environment ที่เป็น development test หรือ production ออกจากกันค่ะ หรือคุณสามารถใช้ VPC แยกระหว่างระบบงานที่ต้องการความปลอดภัยที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะควบคุม traffic flow ที่มายังแพลตฟอร์มของคุณได้ค่ะ การกำหนด VPC จะเป็นการกำหนดแบบ logical ซึ่งเหมือนกับ Service บน AWS ส่วนใหญ่ ดังนั้นคุณสามารถสร้าง VPC ได้หลาย VPC เท่าที่คุณต้องการ เพื่อนำไปใช้ในแต่ละ use case ของคุณ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ environment ขนาดใหญ่และมีความซับซ้อน อาจมีได้ถึงหลักร้อย VPC เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้น VPC ยังช่วยให้คุณควบคุมการเข้าถึง workload ผ่านทาง Network ได้ ไม่ว่าจะเป็นการยอมให้มีการเข้าถึงแบบ Public ผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือแบบ Private จาก On-Premise หรือ Corporate Environment ค่ะ เมื่อทำการสร้าง VPC เราต้องกำหนดช่วงของ IP address จากนั้นเราสามารถแบ่ง VPC เป็นส่วนย่อยที่เรียกว่า Subnet การกระทำดังกล่าวจะช่วยให้เราแบ่ง VPC ออกเป็นส่วนๆ ที่เรียกว่า Segment และสามารถกำหนดการเข้าถึงหรือการควบคุมทางด้านความปลอดภัยที่แตกต่างกัน หรือใช้ในการทำ High Availability ได้ค่ะ ในตัวอย่างนี้เรากำหนด Public Subnet ที่สามารถเข้าถึงได้ผ่านทาง Public Internet ส่วนนี้คุณสามารถจัดให้มีเว็บแอปพลิเคชันที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงไว้ใน segment นี้ หรือจัดวาง Bastion Host หรือ Jump Host ไว้ที่ Public Subnet นี้ค่ะ ในขณะเดียวกัน เราจัดส่วนที่เป็น Private Subnet ไว้ด้วย โดยส่วนนี้จะไม่สามารถเข้าถึงได้โดยตรงจาก Public Internet การจัดการแบบนี้ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ไม่ประสงค์ดีบนอินเทอร์เน็ตเข้ามา compromise แอปพลิเคชันของคุณได้ค่ะ VPC เป็น service ในระดับ Regional Scope Service หมายความว่าใน 1 VPC จะมีขอบข่ายครอบคลุมหลาย Availability Zone ใน region เดียวกัน ในขณะที่ Subnet เป็น service ระดับ Availability Zone เท่านั้น นั่นคือจะมีขอบข่ายครอบคลุมเฉพาะในแต่ละ Availability Zone เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นใน 1 VPC คุณสามารถมีได้หลาย Subnet ในแต่ละ AZ และเช่นเดียวกัน ในแต่ละ Region คุณสามารถมีได้หลาย VPC ค่ะ แต่ใน 1 VPC ไม่สามารถที่จะมีขอบข่ายครอบคลุมหลาย Region ได้นะคะ ถ้าต้องการมีหลาย Region คุณต้องสร้าง VPC ในแต่ละ Region ค่ะ Amazon VPC สามารถให้บริการเชื่อมต่อแบบปลอดภัยผ่าน VPN หรือ Direct Connect ที่สามารถเชื่อมต่อ VPN ของคุณกับ Data Center สำนักงาน หรือ Location อื่น ๆ นอกจากรูปแบบการเชื่อมโยงแบบไฮบริดที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่ VPC เองสามารถเชื่อมต่อกันได้ และสามารถเชื่อมต่อกันข้าม region หลาย ๆ region ได้อีกด้วย ซึ่งการทำแบบนี้คือความสามารถที่จะ peer VPC ต่าง ๆ เข้าด้วยกันค่ะทำให้สามารถที่จะขยาย environment ของเราได้ตามต้องการ เราสามารถทำการกำหนด routing option บน VPC ของเราได้ค่ะ เมื่อต้องการควบคุมการเชื่อมต่อระหว่าง resource ต่าง ๆ ใน VPC ของเรา การใช้ route table Network Interface และ Interface Endpoint ร่วมกัน จะช่วยให้เราสามารถควบคุม Security Configuration และ Connectivity ของ Resource ต่าง ๆ ภายใน VPC ของเราได้ ถึงจุดนี้เราเริ่มเห็นภาพของ Subnet แล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจการใช้ฟีเจอร์อื่นของ VPC เพิ่มเติม เพื่อป้องกัน VPC ของเรากันค่ะ เราสามารถที่จะวางแผนปกป้อง Infrastructure ของเราได้ตั้งแต่ตอนที่เราออกแบบเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น การที่เราป้องกันแพลตฟอร์มของเรา โดยการวาง layer หลาย ๆ ชั้น ผ่านการ Configuration ต่าง ๆ บน VPC เริ่มต้นเลยคือการใช้ Route Table ในการป้องกัน Workload ของเรา โดยไม่อนุญาตให้มีการเข้าถึง Workload ของเราผ่านทาง Public Internet หรือจำกัดการเชื่อมต่อของ Workload ของเราไปยัง Public Internet ได้เฉพาะขาออกไปยังอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราสามารถกำหนด Network Access Control List ที่ Subnet ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ควบคุมในการจำกัดให้เฉพาะ traffic ที่ผ่านมาตามโปรโตคอลหรือพอร์ตที่เราอนุญาตเท่านั้น ผ่านเข้ามาหรือออกไปได้ค่ะ ถัดมาคือ Security Group ที่เป็น Virtual Network Interface มีลักษณะการทำงานเป็นแบบ Stateful Packet Filter ควบคุม traffic ที่เข้าและออกจาก Instance โดยมี Default คือ traffic ที่มายังแพลตฟอร์มจะถูกบล็อกเสมอค่ะ ในขณะที่ traffic ที่ออกจากแพลตฟอร์มจะผ่านออกไปได้เสมอ ท้ายที่สุดคือ คุณสามารถที่จะติดตั้งซอฟต์แวร์ Firewall และ Protection Software บน EC2 Instance ของคุณได้เอง เพิ่มเติมด้วยนะคะ ใน environment ขนาดเล็กที่มีจำนวน instance อยู่ประมาณ 1-2 instance การกระจาย traffic มักไม่ใช่ปัญหาที่ต้องกังวลเลยค่ะ แต่อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มจำนวน instance หรือต้องการที่จะทำ dynamic scaling ที่จำนวน instance จะเปลี่ยนแปลงขึ้นกับจำนวนโหลดที่เกิดขึ้น คุณอาจต้องคิดถึงเรื่องวิธีการกระจายโหลด ซึ่งส่วนนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องการใช้ Elastic Load Balancing หรือที่เรียกอย่างย่อว่า ELB ค่ะ Amazon ELB มีหลายแบบให้เลือกใช้ โดยส่วนที่จะพูดถึงใน session นี้คือ Application Load Balancer ทำหน้าที่กระจาย traffic บน HTTP หรือ HTTPS ตามกฎที่กำหนดไว้ค่ะ Elastic Load Balancer สามารถใช้เพื่อ decouple application tier ทำให้ Web Tier ไม่ต้องกังวลว่ามีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เกิดขึ้น หรือใช้เพื่อสร้าง High Availability หรือที่เรียกว่า HA ให้กับระบบงานค่ะ นอกจากนี้เราสามารถใช้ ELB ในการทำ Health Check ได้ด้วยนะคะ ถ้า Instance เกิดการ fail หรือแอปพลิเคชันของคุณไม่ทำการตอบสนอง Request ที่ส่งมา ELB จะหยุดส่ง traffic ไปยัง Instance ที่ fail นั้นทำให้ลูกค้าของคุณมีประสบการณ์ที่ดีในการใช้งานแอปพลิเคชันของคุณค่ะ นอกจากนี้ Elastic Load Balancer ยังมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ เราสามารถใช้ TLS Termination บน Elastic Load Balancer เพื่อลดภาระการประมวลผลของ Instance ได้ค่ะ Elastic Load Balancer มีขอบข่ายการใช้งานในระดับ Region ด้วยคุณสมบัตินี้ ELB สามารถถูกใช้ในการกระจาย traffic ไปยัง Instance และแอปพลิเคชันที่อยู่ใน Region เดียวกันได้ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ distribute traffic ไปยัง Region อื่นๆ Route 53 จะเป็น service ที่ช่วยทำหน้าที่นี้ในระดับ global โดยตัว Route 53 สามารถ scalable cloud DNS service ได้ และมีความเป็น high available ด้วยค่ะ คุณสามารถจดโดเมนหรือต่ออายุโดเมนของคุณบน Route 53 หรือกำหนด option ในการ routing traffic ได้ โดยมีเครื่องมือช่วยให้เราสามารถสร้าง High Available Architecture และ High Performance บน AWS และเรามีวิธีการกำหนด routing option ได้หลายแบบเลยค่ะ ในตัวอย่างนี้เมื่อ End User navigate ไปยัง URL ของเรา เพื่อที่จะเรียกใช้งานแอปพลิเคชันที่อยู่ภายใน VPC ตัว Route 53 จะทำหน้าที่ resolve ตัว URL ให้เป็น IP address ที่ชี้ไปยัง Internet Gateway และผ่านไปถึง Elastic Load Balancer ซึ่งจะทำหน้าที่รับ traffic ที่เข้ามา และกระจายไปยัง EC2 Instance แล้วจากนั้นจะมีการ response กลับไปยัง End User ซึ่งการทำงานภายใน VPC ของเราบน AWS Cloud Platform จะเป็นลักษณะแบบนี้เสมอค่ะ ถัดจากนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาความปลอดภัย Cloud Security ถือเป็น priority ที่สำคัญที่สุดใน AWS ค่ะ ในฐานะที่เป็นลูกค้าของ AWS คุณจะได้รับประโยชน์จากการใช้งาน Data Center และสถาปัตยกรรม Network ที่สร้างขึ้น โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญค่ะ AWS Infrastructure ถูกออกแบบมาให้เป็น Cloud Computing Environment ที่มีความยืดหยุ่น และมีความปลอดภัยสูงสุดในปัจจุบัน และเมื่อพูดถึงการรักษาความปลอดภัยบน AWS ลูกค้าควรทำความเข้าใจในเรื่อง Shared Responsibility Model ด้วยค่ะ ในการจัดระบบรักษาความปลอดภัยของ Environment ที่เป็น On-Premise คุณจะเป็นผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ตั้งแต่ Physical Security ของอาคาร จนกระทั่งถึง Physical Security บนทุกอุปกรณ์ IT ซึ่งรวมถึงการจัดการ Operating System Application และข้อมูล ส่งผลให้เกิดงาน Admin Overhead ขึ้นหลายอย่าง ซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณเลยค่ะ เราอาจเคยได้ยินคำว่า undifferentiated heavy lifting ซึ่งหมายถึงการ running physical component ของ Data Center กันมาบ้างนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้งาน AWS Platform ทาง AWS จะเป็นผู้ดูแลในส่วนของ undifferentiated heavy lifting นี้ให้เองค่ะ หมายความว่า AWS รับผิดชอบในการจัดการให้ระบบคลาวด์มีความปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกัน AWS จะไม่ได้เข้าถึงข้อมูลของคุณเลยค่ะ และไม่ได้เข้าถึง Resource ของคุณที่ deploy บน AWS อีกด้วย ทั้งสองส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณค่ะ นั่นเป็นที่มาของคำว่า Shared Responsibility Model ซึ่งอธิบายว่าอะไรคือส่วนที่ AWS รับผิดชอบ และส่วนไหนที่คุณต้องเป็นผู้รับผิดชอบดูแล ตัวอย่างดังต่อไปนี้จะอธิบายให้คุณเข้าใจมากขึ้นค่ะ ตัวอย่างแรก เมื่อใช้งาน EC2 AWS จะรับผิดชอบที่จะทำให้คอมพิวเตอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยและพร้อมใช้งาน และเมื่อคุณเป็นคนเข้ามาสร้าง EC2 Instance ความรับผิดชอบของคุณคือ คุณต้อง patch operating system ที่ใช้งานเอง และในส่วนของ EBS Volume AWS จะรับผิดชอบในการจัดเตรียมความสามารถในการ encrypt EBS Volume ไว้ แต่ก็เป็นความรับผิดชอบของคุณที่ต้อง enable การ encryption ทาง AWS ไม่ได้บังคับให้คุณต้องทำอะไรหรือไม่ต้องทำอะไรค่ะ แต่จะจัดเตรียมออปชันให้คุณสามารถเลือกใช้ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ หรือในส่วนของการใช้งาน S3 ทาง AWS มีหน้าที่ในการจัดการให้ S3 เป็น storage ที่ highly available และ durable สำหรับคุณ รวมไปถึงการจัดเตรียมโครงสร้างการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึง และจำกัดการเข้าถึงแบบ Public ค่ะ แต่มันเป็นความรับผิดชอบของคุณในฐานะที่เป็นผู้ใช้งาน ที่จะเลือกว่าข้อมูลใดจะจัดเก็บใน S3 และทำการ encrypt หรือไม่ และใครมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลนั้นค่ะ กล่าวโดยสรุป AWS จะรับผิดชอบในการจัดเตรียม Cloud Framework ให้คุณสามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้อย่างปลอดภัย แต่ความรับผิดชอบของคุณคือการเลือกใช้ Configuration Option การควบคุม และเลือกว่าจะเลือกจัดเก็บข้อมูลไว้ที่ไหน เลือก Deploy Service อย่างไร ทุกๆ Service จะอยู่ภายใต้ Shared Responsibility Model ทั้งสิ้น การใช้ Responsibility จากคุณในแต่ละ Service อาจไม่เท่ากันค่ะ บาง Service อาจต้องการมาก ในขณะที่บาง Service อาจต้องการน้อยกว่า AWS มีหลาย Service ที่ช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการทำ Encryption Key Management จนถึง Web Application Firewall รวมถึงการทำ Logging และ Monitoring ค่ะ โดยในที่นี้จะขอแนะนำบาง Service เริ่มจากการทำ Authentication และ Authorization ซึ่งสามารถที่จะกำหนดได้ในบริการที่ชื่อว่า AWS Identity and Access Management หรือที่เรียกว่า IAM ค่ะ IAM ช่วยให้คุณสามารถควบคุมสิทธิ์การเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ บน AWS คุณสามารถมอบหมายสิทธิ์ได้ในระดับปลีกย่อยถึงระดับ User Group หรือ Roles ค่ะ และยังสามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึง AWS Account ของคุณแบบชั่วคราว รวมถึงการ Federate User จากเครือข่ายภายในองค์กร หรือจาก Internet Identity Provider ได้ เรามาทำความรู้จัก Key Component ภายใน IAM กันค่ะ Component หลักที่เราจะพูดถึงประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลัก คือ Identity และ Permission องค์ประกอบหลักนี้จะช่วยให้คุณกำหนดว่าใครหรืออะไรที่มีสิทธิ์เข้าถึงระบบ รวมถึงสิทธิ์ทำอะไรบ้างในระบบนั้นๆ User และ Roles เป็นรูปแบบของตัวตนหรือที่เรียกว่า Identity User เป็น Permanent Identity ที่คุณเป็นคนสร้าง และ Credential นั้นจะคงอยู่จนกว่าคุณจะยกเลิกค่ะ ในขณะที่ Role เป็น Temporary Identity ที่สามารถกำหนดขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นได้ Group ไม่ถือว่าเป็น Identity นะคะ แต่เป็นกลุ่มของ User ที่เราจัดรวมกันเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการค่ะ การ Authentication สามารถทำได้ 2 วิธี โดยการใช้ username และ password เพื่อ authenticate ผ่านมาทาง Management Console หรือใช้ Access Key หรือ Secret Key เพื่อ authenticate ผ่านทาง CLI หรือ SDK ค่ะ เมื่อคุณมีการใช้ Assume Role คุณจะได้รับการ grant access key แบบชั่วคราวที่มีวันหมดอายุ ในส่วนของ permission จะถูก grant หรือ restrict ด้วยการกำหนดผ่านทาง policy ค่ะ Policy เป็นชุดของเอกสารที่เป็น format JSON ระบุว่าคุณอนุญาตหรือไม่อนุญาต action ที่เป็น API call ไปยัง Resource สามารถกำหนดได้ถึงในระดับ User Group หรือ Roles ในขณะที่ Roles เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ ยอมให้คุณสร้าง Identity Federation ซึ่งคุณสามารถใช้ในการสร้าง Single Sign-On ให้กับผู้ใช้งานระบบของคุณได้ โดยใน Scenario นี้ IAM จะถูกใช้เพื่ออนุญาตให้ผู้ใช้งานระบบ และแอปพลิเคชันภายนอก สามารถ Federate Access มาที่ AWS Management Console และ AWS Service API โดยใช้ระบบ Identity System ที่มีอยู่แล้ว เช่น Microsoft Active Directory หรือ LDAP Identity Store ค่ะ คุณสามารถใช้ SAML Based Identity Management หรือแม้กระทั่ง Single Sign-On เพื่อทำให้ End User มีประสบการณ์ใช้งานระบบที่ดีขึ้นได้ค่ะ และ IAM เองยังรองรับการใช้งาน Multi-Factor Authentication เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึง S3 สำหรับเป็น Object Storage S3 เป็นตัวอย่างของ Service ที่สามารถกำหนดสิ่งที่เรียกว่า Bucket Policy ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณต้องการสร้าง Bucket ใหม่ ปกติแล้วโดย default ระบบจะบล็อกการเข้าถึงทั้งหมด ยกเว้น Owner ถ้าคุณต้องการให้ใครก็ได้เข้ามาใน Bucket นี้ คุณต้องเปิด Bucket นี้เป็นแบบ Public ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในกรณีที่คุณต้องการให้คอนเทนต์ของคุณเข้าถึงโดยคนทั่วไปค่ะ โดยตัวอย่างเช่น พวกรูปภาพสำหรับ Public Website ของคุณ หรือโบรชัวร์ผลิตภัณฑ์ของคุณที่อยู่ในรูปแบบของ PDF เป็นต้น แต่ถ้าคุณต้องการที่จะให้เฉพาะ User บางคน บางกลุ่ม บาง role หรือแม้กระทั่งบาง Service เข้ามาใน Bucket นั้น คุณต้องกำหนดการใช้งาน Bucket Policy ร่วมกับ Identity Policy ที่เราเกริ่นก่อนหน้านั้น เพื่อให้คุณสามารถควบคุมการเข้าถึงได้ถึงระดับย่อยสุด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนหรือกลุ่ม Service ก็ตาม รวมถึงแม้กระทั่งว่าต้นทางมาจากไหน และกำหนดเวลาในการเข้าใช้งานได้อีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้เรายังสามารถใช้การ encrypt ได้หลากหลายรูปแบบบน Object ใน Bucket ของเรา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลได้อีกด้วยค่ะ S3 มีบริการ Server Side Encryption หรือที่เรียกว่า SSE บน Object โดยสามารถใช้ Customer Provided Encryption Key หรือ Key ที่ได้จาก Key Management Service หรือ KMS หรือ Encryption Key ที่บริหารจัดการโดย S3 เอง การใช้งาน Encryption ข้างต้น จะช่วยให้ S3 Encrypt Object ของคุณเมื่อ Data อยู่ใน S3 แล้วค่ะ AWS CloudTrail เป็นตัวอย่างของบริการที่เราสามารถใช้เพื่อทำ Security Auditing ใน AWS Account ของเราค่ะ CloudTrail ช่วยให้เราตรวจสอบ Activity ของ Identity หรือ API Usage ภายใน Account ของเราได้ ถ้ามีการเปิด Monitor อย่างต่อเนื่อง ระบบจะทำการบันทึกทุกๆ API calls ของ Service ต่างๆ ภายใน Account ค่ะ เราสามารถใช้ข้อมูลดังกล่าว เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของ Compliance การ Audit หรือการนำไปวิเคราะห์ระบบรักษาความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งใช้เป็นข้อมูลเพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นใน Account เราได้ค่ะ และเรายังสามารถใช้ข้อมูลนั้นเพื่อทำการเช็คสอบย้อนหลัง และทำความเข้าใจว่า Access ต่างๆ ถูกกำหนดมาในลักษณะใด API call จะถูกจัดเก็บในสิ่งที่เรียกว่า Trail หรือ Log file ค่ะ โดย Trail ดังกล่าวสามารถ Export ออกมาที่ S3 Bucket ได้ การจัดเก็บข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถตอบคำถามในเชิงความปลอดภัยได้ เช่น ใครเป็นคน Request และ Request ดังกล่าวมาจากไหน เมื่อไหร่ และจากที่ไหน และ Request นั้นต้องการทำอะไรค่ะ อาจกล่าวได้ว่า CloudTrail ช่วยให้ Account ของเรามีความโปร่งใสตรวจสอบได้ในเรื่องของความปลอดภัย นอกเหนือจากนี้การจัดเก็บ CloudTrail Log ไว้ใน S3 จะช่วยให้เราลดต้นทุนในการจัดเก็บข้อมูล log และทำให้เราสามารถใช้ tool อื่นๆ เช่น Amazon Athena ซึ่งเป็นเครื่องมือช่วยในการสืบค้นโดยใช้ภาษา SQL มาใช้ค้นข้อมูลใน log ได้ค่ะ Service สุดท้ายที่จะพูดถึงใน session นี้คือ AWS Trusted Advisor ค่ะ Trusted Advisor คือเครื่องมือใน Account ของคุณ ที่จะคอยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่เอามาใช้ปรับปรุง Account ของคุณใน pillar ต่างๆ ได้แก่ Security Performance Fault Tolerance และ Cost Optimization รวมถึงให้ข้อมูลเรื่อง Service Limit ต่างๆ ที่คุณใช้บริการและใกล้ถึง limit Trusted Advisor จะให้คำแนะนำตาม Well Architected Framework ของ AWS ที่เป็นชุด Best Practice ในการออกแบบสถาปัตยกรรมให้มีประสิทธิภาพค่ะ แล้ว Trusted Advisor ทำงานอย่างไร ขอเริ่มเล่าจาก Cost Optimization นะคะ ถ้าคุณกำลังใช้งาน EC2 Instance สมมุติว่าคุณใช้ตัว M5.4x Class ซึ่งเดือนที่ผ่านมา Utilization อยู่ที่ 10% Trusted Advisor จะเห็นข้อมูลนี้ แล้วให้คำแนะนำว่าคุณสามารถลด Instance Size นี้ได้นะ โดยที่ไม่กระทบ Performance มันจะช่วยให้คุณประหยัดและลด cost ที่เกิดขึ้นค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าคุณมี EC2 Instance อยู่ใน Availability Zone เดียว ถ้า Availability Zone นั้นมีปัญหา ระบบของคุณอาจจะใช้งานไม่ได้ ในหมวด Fault Tolerance ของ Trusted Advisor จะมีคำเตือนให้คุณ แนะนำให้คุณ deploy resource across multiple availability zone ค่ะ การเช็คระบบของ Trusted Advisor นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหลายข้อ และมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยนใดๆ บน environment ของคุณหรือใน account ของคุณค่ะ ดิฉันหวังว่าคุณจะชอบข้อมูลที่ได้รับใน session นี้นะคะ AWS เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ดังนั้นการตอบแบบสอบถามของคุณจะช่วยให้เรารู้ว่าคุณคิดอย่างไรค่ะ และช่วยให้เราวางแผนและปรับปรุงอีเวนต์และจัดเตรียมข้อมูลการเรียนรู้ได้ดีขึ้นในครั้งถัดไป ดิฉันขอรบกวนให้คุณช่วยตอบแบบสอบถามด้วยนะคะ คุณสามารถติดต่อเราได้จากหลากหลายช่องทางตามที่แสดงบนสไลด์ขณะนี้ค่ะ สุดท้ายนี้เรามาทดสอบความรู้ของคุณกันค่ะ คุณสามารถทำแบบทดสอบความรู้หลัง session นี้ เพื่อเช็คว่าคุณเข้าใจเนื้อหานี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ขอบพระคุณที่เข้าร่วมใน session นี้นะคะ